สบายดีจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวเปิ้ลจะมาเฮ็ดซุปอ่าซุปผักเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ผักสาวเปิ้ลเนาะ ได้ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มันมีผักกาดซ้อมเนาะค่ะแล้วก็ ผักกูดมีผักกูดผัก ผักบุ้งเนาะค่ะแล้วก็ มีหลายอย่างค่ะพี่น้องก็มีสะอมนำเนาะค่ะเนาะ สาวเปิ้ลรวมมิตรค่ะพี่น้อง มีหลายอย่างสองสามอย่างพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะเนาะ กะซ้อมพร้อมสาวเปิ้ลสิได้เอามาซุปเด้อค่ะเด้อไปซุปนำกันเลยจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยจ้านี่ สาวเปิ้ลได้ลวกเรียบร้อย ลวกพอดีเลยพี่น้องสาวเปิ้ลนะ แบบว่าบ่บ่เละเนาะค่ะเนาะผักมันบ่เละค่ะพี่น้องพอดีกรอบๆนี่ ก็มีหมกถั่วฝักยาวเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำ สาวเปิ้ลก็จะมาปรุงกันเลยจ้า มาเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้องค่ะ สาวเปิ้ลก็ใส่ผงชูรสค่ะ นิดนึงค่ะ ใส่พริกผงเด้อพี่น้องสาวเปิ้ลบ่ได้อันนั้น จีหมกเผ็ดเนาะค่ะเนาะถ้าจีเผ็ดมาใส่ก็หอมไปอีกแบบค่ะพี่น้อง นี่จ้า ปลาร้าของแม่ติ๋วจ้าแซ่บนัวอีหลีเด้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องใส่ลงไปจ้า ใส่หยังก็แซ่บทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ มาคลุกเคล้ากันเลยจ้า เข้ากันจ้ะ ถ้ามีขิง อ่า ทุบขิงใส่ก็ได้ค่ะพี่น้องซอยขิงใส่ก็ได้เนาะ ถ้าใครมีใส่ก็ได้ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่ค่ะพี่น้อง ซุปแบบบ้านๆของเราเนาะค่ะ อืมมาใส่เนาะได้กลิ่น ได้กลิ่นหอมปลาแดกแล้วมาเนาะ แขกบ่ได้รับเชิญ สิมีข้าวคั่วนำค่ะพี่น้อง ใครมีเม็ดงาเม็ดงาใส่ก็ได้เลยจ้ะแต่เป็นคั่วข้าวใหม่ๆสดๆร้อนๆนะพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้ะ หอม หอมข้าวคั่วค่ะพี่น้องค่ะ อือหือ ข้าวคั่วข้าวคั่วเองหอมคักหลาย ชิมเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อืมแซ่บแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นหอม กับผักชีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ผักบัวผักหอมป้อมนะคะเนาะบ้านสาวเปิ้ลก็เรียกซีเด้อ ต้นหอมกับผักชีแหละพี่น้องค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้แหละค่ะพี่น้องค่ะง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องยุ่งยากค่ะพี่น้อง ไผมีบักอ่าไผมีผักหยังก็เอามาใส่ได้พี่น้อง ซุปผักรวมมิตรเนาะค่ะเนาะอันนี้ เป็นยังไงครับพี่น้อง น่ากินไหมเอ่ย ถ้าว่าน่ากินกดไลค์กด love กด subscribe ให้สาวเปิ้ลนี่เด้อจ้าเด้อเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นไงคะน่ากินบ่คะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ พอสำนี้ด้วยค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย